สำหรับผมนะ ส้มไข่ปลาก็ว่าแซ่บแล้ว แต่อันนี้ผมยกให้เป็นนัมเบอร์วันนะครับผม เต็งหนึ่ง ความแซ่บแล้วแต่คนมักนะครับผม ส่วนตัวผมมักตัวนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง กับเมนูแซ่บๆคือเก่า มาพี่น้องมา มื้อนี้ผมขอถามเนี่ย ไผเคยกินส้มขี้ปลานะครับผม อันนี้บ่ได้ลามกนะครับพี่น้อง เป็นส้มขี้ปลานะครับพี่น้อง เฮ็ดสะอาดนะครับผม เฮ็ดใหม่สดทุกวัน ไผเคยกินคอมเมนต์บอกบ่าวแดงหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นไข่ปลานะครับผม แต่ว่าเป็นขี้ปลานะครับพี่น้อง เป็นขี้ปลาเฮานี่ละนะครับพี่น้อง ผู้ใดเคยกินส้มขี้ปลานะครับผม คอมเมนต์บอกบ่าวแดงแน่นะครับพี่น้อง บ่าวแดงก็จะว่าคนอื่นมันก็กินคือกันเนาะพี่น้อง ของแนวของแซ่บนะครับผม เว้าผิดเว้าถูกก็ขอโทษขออภัยนะครับผม 160 บาท ส่งฟรีนะครับพี่น้อง 160 บาทส่งฟรี โอ้ย สีสัน โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้อง เอ้า อันนี้จะเป็นเครื่องเคียงนะครับผม ก็จะมีข่า บ่แม่นข่า ตะไคร้ หอมแดงนะครับพี่น้อง พุ้นนะ เอา เบิ่ง เคลียร์พี่น้องเบิ่งก่อนเนี่ย เพิ่นจะเป็นแบบนี้นะครับผม คล้ายๆกันกับส้มไข่ปลานะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะเป็นขี้เพิ่นนะครับผม บ่แม่นว่าขี้ไอ้สกปรกเอามาเฮ็ดได้พี่น้อง ขี้ตรงที่ว่าเพิ่นคัดมาเฮ็ดแบบว่าเป็นส้มเป็นหยังได้นะครับ แซ่บ เดี๋ยวพี่น้องสิว่า ของดีๆมีให้กินบ่กินสิว่าอีกแหละ มากินหยังส้มขี้ปลา อันนี้เลยพี่น้อง ของแซ่บผมจะบอก มากับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ของแซ่บ มันขึ้นอยู่กับผู้มัก เพิ่นยังว่าบ่มีความคาวนะครับผมนี่ แซ่บ แซ่บมาก แล้วก็เป็นสินค้าที่นิยมมากๆ แซ่บกว่าฮอดไอ้ส้มไข่ปลา อันนี้บ่ขมนะครับผม มันจะออกไอ้มันๆ กินกับข้าวเจ้าก็แซ่บ ไผเคยกินส้มขี้ปลาคอมเมนต์บอกครับ ส่วนตัวบ่าวแดงนะ ส้มไข่ปลาที่ว่าแซ่บแล้ว ถ้าไผได้กินส้มขี้ปลา ผมรับรองเลย แซ่บยิ่งกว่าครับ แซ่บมาก ส่วนตัวผมนะ ระหว่างส้มขี้ปลากับส้มไข่ปลาเนี่ย เอาตรงๆ เลยเนาะพี่น้อง ผมมักส้มขี้ปลาแซ่บกว่าครับ มันจะบ่ขมนะครับผม ความคาวนี่บ่ต้องพูดถึง เพราะว่าของร้านเราทำใหม่สดทุกวัน ทำสะอาดอยู่แล้วนะครับผม แต่ผมมักความมัน มันจะมีความมันกว่าครับ นัว นัว พู้นน่ะ แสงคืออยากฟ้าๆ เนาะพี่น้อง <laughs> เอา เบิ่ง คืออยากเข้าแท้ <coughs> ลูกโดดเนี่ย <laughs> พี่นะ ป๊า แซ่บอีหลีครับ ผมติดใจเลยเนี่ยนี่ ผมบอกเลยครับ อันนี้ดิบนะครับผม สด เอาไปทำสุกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วแต่เฮาสิประยุกต์เฮ็ดกินเมนูสุกก็ได้ครับ ปัดโธ่ แฮ่งกินแฮ่งคักอีหลีตัวนี้พี่น้อง ผมบ่ได้เว้าเอาเด้ครับ <laughs> แซ่บอีหลีเด้อนี่ บักพริกอันนี้มันตั้งบ่เผ็ดอีหลีดอกครับ <laughs> กัดหน่วยใดไปก็ซื่อๆ อยู่ <laughs> กินเบิดนี่นะมื้อนี้ครับ บักพริกนี่บ่เบิดสิบ่กลับมื้อนี้ หอม บ่เบิดบักพริกนี่บ่พอมื้อนี้ครับ ใส่ได้ ถือว่าผ่านแบบนี้ครับ เหนียว เกลือ ปาดโธ่ ปาโอ้ย จวดจ้าด เอา พี่น้อง เผ็ดแล้ว บาดเนี่ย ฮะ เบิดมันเนี่ย เบิ่งเหื่อครับ อู้ แซ่บแซ่บ หมกขี้ปลานี่ครับ ไอ้หม่ำขี้ปลานี่ จวดจ้าด โอ้ย เสียดาย เอาไปเบิดเสียครับ แซ่บ <laughs> นี่แหละคันบ่าวแดงแซ่บ กินคักแท้เด้อพี่น้อง ของแท้ สินค้ากำลังขายดีในร้านตอนนี้ครับ บ่าวแดงของน้องหมวย ส้มขี้ปลา <coughs> นะครับผม ส้มขี้ปลา ของแซ่บนะครับผม ของสะอาดนะครับผม สำหรับผมนะ ส้มไข่ปลาก็ว่าแซ่บแล้ว แต่อันนี้ผมยกให้เป็นนัมเบอร์วันนะครับผม เต็งหนึ่ง ความแซ่บ แล้วแต่คนมักนะครับผม ส่วนตัวผมมักตัวนี้ มันจะมีความมันบ่ขมนะครับผม แล้วก็มีความหอม และที่สำคัญที่สุดนะครับพี่น้อง บ่มีความคาวนะครับผม ขอบคุณขอบคุณนะครับผม ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนนะครับผม 160 บาท ส่งฟรีนะครับพี่น้อง กดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับพี่น้อง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอพี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบิดสู่คู่สู่คน นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินแสนนะครับพี่น้อง แบมือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษฮ้ายก็อย่าได้มาผ่านนะครับผม ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ